ตำไส้ตันพี่น้องมื้อนี้เฮา มา มา มาพี่น้องมา โอ้โห เป็นตาแซ่บตาเผ็ดให้พี่น้อง อื้อหือ มาพี่น้องมา ปุ่นน้ำลายแตก เรียบร้อยไป โอเค เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สู่ผู้สู่คนเช่นเคยคือเก่าได้เพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนคือเก่า สู่แก่สู่มุม มาค่ำพี่น้องมื้อนี้มาค่ำ เอา กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกได้เพียงเด้อมื้อนี้ บ่าวแดกมาค่ำๆ เนาะเพียงเนาะ ไปไถนา ไปไถอันอ้อยพี่น้อง เอามื้อนี้ได้แนวกินมาฝากพี่น้อง พี่น้องตำไส้ตันนี่พี่น้องเด้อมื้อนี้ ตำเอามื้อนี้ มาค่ำๆ พุ่นน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาหดผัก เอาพ่อใหญ่มาให้เอฟซีเบิ่งแหน่ เพิ่นหดผัก พุ่นเพิ่นหดผัก มา มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน โอ้ น้ำลายแตก ตำไส้ตันพี่น้อง ลุย ลุยน้ำยาพี่น้อง มื้อนี้ลืม มาค่ำบ่ได้ไปซื้อพี่น้อง เอา จวดจวด น้ำลายแตก ผักอีหยังพี่น้องเนี่ย คือเข้ากันครับแท้ ผักอีหยังพี่น้อง สลัดคอสบ่ กรอบดีดี เห็นดอกจานบ่พี่น้อง ข้างหลัง เอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนามาให้เบิ่งพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮา วิถีชีวิตผู้เฒ่า หดผักยามมื้อแลง ดอกจานบานละพัง โอ้ย คัก บรรยากาศเฮา พอดีกินครับพี่น้อง บ่เผ็ด ลืมกันปลาตัวนี้ ปลามาเด้อปลา ตำไส้ตันปลา ลืมกันผู้เฒ่าพี่น้อง กรอบ ผักนี่แม่ เข้ากันขนาดพี่น้อง กรอบดี กรอบดีครับ มะเขือเทศเนี่ยแซ่บพี่น้อง ตำส้มตำแซวเนี่ย มะเขือเทศหน่อย ครับ มื้อนี้มาค่ำพี่น้อง บ่าวแดก แซ่บครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย เกลี้ยงตับเลยมื้อนี้ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง เฮิงๆ มากินโดนๆ มาเฮิงๆ โดนๆ มากินแซ่บตั๊ว เบิดได้พี่น้องมื้อนี้ แซ่บครับ คักคัก โอ้ย พอดีกินพี่น้อง ตำไส้ตันเนาะเบิ่งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยคือเก่าแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อยังสู่กินกะถ่าเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง สุดยอด